เอ๊ะครูพี่เบิร์ดไปไหนนะ ครูพี่เบิร์ดครับ โห
มาแล้วครับ
ไปไหนมาครับเนี่ย
เมื่อเช้านะครับตอนออกจากบ้านนะครับ ออกมาแล้วเนี่ยเจอรถติดครับ รถติดเนี่ยตกลงติดอะไรรู้ไหมครับ หอยทากกำลังเดินผ่าน ผ่านตรงไฟแดงพอดีเลย แต่ไฟแดงกลายเป็นไฟเขียวแล้ว แล้วก็ยังหอยทากยังไม่ไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง คนก็เลยรอรถกันครับ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีหมาวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมว่าพอก่อนดีกว่าครับเปิดรายการกันดีครับ
เอาเหรอ โอเค โอเคครับ งั้น สวัสดีครับผมครูพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมครูพี่มิตรครับ
กับรายการ Art Cafe ครั่บ
อาร์ตคาเฟ
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
จากภาพสะเทือนใจของเด็กชายชาวซีเรียที่รอดชีวิตจากสงครามกลางเมือง จุดประกายสู่การถ่ายทอดภาพแนวอิมเพรสชันนิสต์จินตนาการถึงชีวิตของเด็กชายวัยห้าขวบอย่างที่ควรจะเป็น
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สามารถที่จะสื่อสารกับเด็กได้ นะออกแบบการสื่อสารด้วยทักษะวิชาชีพครู เรื่องที่ เป็นที่รู้จักกันดีนะก็คืออีเล้งเค็งโค้ง
พอหอยทากไปอีกฝั่งแล้วก็เอาเหรอเหรอ
พอแล้ว <laughs> แต่วันนี้เรื่องสามเมนูของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับการใช่เกี่ยวกับการเล่าอย่างนี้เหมือนกันครับผม
เกี่ยวกับการเล่าเรื่องใช่ เราไม่อยากรู้เหรอครับหอยทากไปอีกฝั่งแล้วไหม
พอแล้วครับปล่อยหอยทากไปอย่างนั้นละอ่ามาสู่เมนูแรกของเราในวันนี้เลยนะครับผม
ครับผม
เมนูแรกก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบบง่ายๆก่อนด้วยการใช้ภาพสองมิติในการเล่าเรื่อง
แต่ว่าความพิเศษของงานนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องคือวิธีการสร้างสรรค์ภาพนั้นขึ้นมา ถึงแม้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบมากเลยจะเป็นเรื่องราวจากหนังสือบ้าง
ใช่ อืม
เรื่องราวจากเหมือนความทรงจำวัยเด็กที่เขาพยายามจะแบบ ผสมผสมกันว่าตอนเด็กเขาเนี่ยมีเจออะไรมาบ้าง หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่สำคัญใช่
ใช่ เหตุการณ์จริงใช่ ไปดูว่าเขาจะทำยังไงดีกว่า
เทคนิคพิเศษครับกับรายการไทยบันเทิงหัวใจในลายผ้าครับ ไปดูกันเลยครับ
ตองไปเห็น วิดีโอน้องที่มันปล่อยออกมาที่มันแบบดังมากอะแล้วเหมือนแบบแววตาน้องก็คือแบบ น้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย พอเราดูแล้วก็รู้สึกหดหู่แล้วเหมือนเราก็ไปอ่าน inspire จากมีน้องผู้ชายคนนึงเขียนจดหมายไปถึงโอบามาว่าแบบเขาขอให้เด็กผู้ชายคนนี้มาอยู่บ้านเขาได้ไหม
จากภาพสะเทือนใจของเด็กชายชาวซีเรียที่รอดชีวิตจากสงครามกลางเมือง จุดประกายสู่การถ่ายทอดภาพแนวอิมเพรสชันนิสต์จินตนาการถึงชีวิตของเด็กชายวัยห้าขวบอย่างที่ควรจะเป็น คือการได้นั่งบนโซฟา มีหมอนผ้าห่มแสนอบอุ่นในบ้าน ซึ่งสิ่งที่ทำให้ภาพออมรานแดกนิช ผลงานของลอมฟางละครพล ชวนอบอุ่นหัวใจ และให้มุมมองที่แตกต่าง คือความละเอียดอ่อนจากการสร้างภาพด้วยเส้นไหมและฝีเข็มแทนพู่กัน โดยเทคนิคที่เรียกว่าการปักสร้างสรรค์ หรือการปักแบบผสมผสาน ทั้งการปักพื้นฐานด้วยเทคนิคเฉพาะตัวให้เหมือนกับการระบายสีด้วยพู่กัน ความยากอยู่ที่การปักใบหน้าของเด็กชาย หรือการปัก portrait ให้เหมือนต้นฉบับ ผสมผสานกับการ painting สีชอล์กและงานคอลลาจ เพื่อทำให้งานปักดูไม่ต่างจากภาพเขียน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ศิลปินหน้าใหม่ที่เป็นแนวทางในก้าวแรกของการจัดแสดงผลงาน
ตองจะปักแบบ ให้เหมือนการปาดสีหนึ่งครั้งอะค่ะ คือการปาดสีหนึ่งครั้งมันจะแบบยาวเป็นเหมือนก้อนสี่เหลี่ยม แต่ว่าเวลาปักอะเราก็จะปักหนึ่งสองสาม แล้วก็ค่อยๆไปตามแบบทิศทางที่เราต้องการ ถ้าเป็นรูปโค้งก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ ตามแนวโค้ง
แล้วก็รวมถึงการใช้สีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ การใช้สีเหมือนการปัดสีหนึ่งครั้ง มันให้ค่าน้ำหนักที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เข้มไปจนถึงอ่อนเหมือนปลาย พอยิ่งปลายพู่กันก็จะยิ่งอ่อนลง ตองก็จะศึกษาเรื่องการใช้สีก็ใช้ตั้งแต่เข้ม กลางไปจนถึงอ่อน
เพราะมีพื้นฐานจากการเรียนสาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัสตาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่เปิดสอนวิชาการปักสร้างสรรค์ เป็นจุดเริ่มต้นให้ลอมฟางหันมาสนใจงานปักนำมาสู่การจัดแสดงนิทรรศการครั้งแรกในชีวิตซอชัย ถ่ายทอดมุมมองเกี่ยวกับวัยเด็กที่สนุกได้กับเรื่องง่ายๆใกล้ตัว เช่นการจินตนาการถึงก้อนเมฆบนท้องฟ้า ความสุขจากการกินขนมอร่อยๆ ไปจนถึงประเด็นหนักๆ เช่นสงครามกับอนาคตของเด็ก โดยเล่นกับวัสดุหลากหลาย ทั้งการปักไหมพรม ไหมถัก ลูกปัด เลื่อม เชือก เคล็ดลับคือการปักบนผ้าลินินที่มีเนื้อผ้าโปร่งและเส้นใยยืดหยุ่น เหมาะกับงานปักสร้างสรรค์มากที่สุด
พอโตมาเหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีหน้าที่การงานที่เราต้องทำ แต่ตองก็รู้สึกว่าถ้า เรายังเก็บสิ่งเหล่านี้ ไว้ในชีวิต part เล็กๆน้อยๆ อาจจะแค่วันเนี้ย เดินออกไปแล้วไหนมองท้องฟ้าสิ เป็นรูปอะไรเป็นสีอะไร มันก็เหมือนกระตุ้นแบบความสดใส ในแบบในชีวิตประจำวันง่ายๆของเราขึ้นมาได้ ด้วยแบบ สิ่งเหล่านั้นมันคือแบบมุมมองความเป็นเด็ก
ด้วยความที่เป็นทายาทนักเขียนนะคะ คุณลอมฟางก็เลยได้รับการปลูกฝังเรื่องการอ่านตั้งแต่วัยเด็กค่ะ ส่วนหนึ่งในผลงานศิลปะชุดนี้ก็เลยได้เห็นการนำวรรณกรรมเยาวชนเรื่องโปรดมาถ่ายทอดผ่านงานปักนะคะ อย่างสามภาพที่เห็นนี้ค่ะ ก็เป็นฉากตอนสำคัญจากวรรณกรรมเยาวชนเรื่องดังโตโตจังเล่มนี้ค่ะ แม้ไม่ได้ตามรอยบนเส้นทางวรรณกรรม เช่นคุณพ่อพิบูลศักดิ์ละครพล ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หากครอบครัวก็มีส่วนสำคัญ หล่อล้อมเรื่องความรักในงานศิลปะทุกประเภท จนทำให้ศิลปินช่างปักวัย ยี่สิบห้า ปี แน่วแน่ในเส้นทางของตัวเอง ทั้งยังมีแผนใช้งานปักเพื่อเป็นศิลปะบำบัดสำหรับเด็กออทิสติก เปิดมิติงานฝีมือให้เป็นศิลปะสำหรับทุกคน
อืมอันนี้ผมชอบนะผมชอบงานน่ารักมากจริงๆคืองานเขาอะ ลายเส้นเอาแค่เอาแค่ยังไม่พูดถึงเนื้อเรื่องเอาแค่ลายเส้นคือเขาเป็นคนวาดมี
อ่า
character ที่น่ารักคือเส้นตัวการ์ตูนของเขาหรือตัว character ที่สร้างออกมามันมันมีความแบบว่าน่าสนใจ
คือลำพังวาดก็วาดแต่นี่คือ
ใช่ แล้วเขาก็ใช้ในการใช่ก็คือเหมือนเขาวาดร่างออกมาก่อนแล้วก็แทนที่เขาจะระบายสีลงไปเนาะเขาก็จะเป็นการปักลงไปแทนอาจจะมี paint ลงไปบ้างเป็น
ปักผ้า อืม อ๋อ อืม
background บ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าเขาก็จะ ปัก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 ลงไป
แต่แต่ผมเห็นแบบที่เขามีแผงแผงเส้นเส้นไหมของเขาอะที่ว่าจะเอามา
อืม เอามาใช้ใช่ใช่ก็คือเหมือนศิลปินที่ใช้การ
หลายสีมากอะ
paint เขาก็จะมีหลอดสีมีสีหลายๆสีหลายๆโทน
แต่ยังผสมกันได้ไงแต่ตรงเนี้ยมันมันคือต้องหาสีของของไหมที่
ใช่แต่อันนี้มันยาก สีของไหมที่เขาต้องการจริงๆแล้วเนื้อเรื่องที่เขานำเสนอเนี่ยการปักเนี่ยปกติเราจะคิดว่าการปักเนี่ยก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเออหวานแหวว
ใช่แล้ว ผีเสื้อ
อ่าน่ารักแต่เงี้ยแต่เนื้อเรื่องอันเนี้ยที่เขานำเสนอเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่เนื้อเรื่องแบบน่ารักเด็กๆหรือเรื่องเล่าของเขาไปจนแบบโหอาชข่าวอาชญากรรมอะยังมีเลยอะ
เออ ก็เออโศกนาฏกรรม
เออโศกนาฏกรรมใช่
นาฏกรรม
แต่ว่าก็สามารถแฝงแบบเอารูปเนี้ยไปให้เด็กๆดูเด็กๆจะได้คิดตามได้สมมติอย่างเด็กที่ที่โดนระเบิดเนาะ
อืม
ถ้าให้เด็กดูรูปจริงไปเลยก็อาจจะแบบโหตกใจ แต่พอมาดูรูปนี้เด็กก็อาจจะงงก่อนว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรแล้วก็กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ก็จะไปเล่าไปอธิบายให้ฟังว่าอ๋อเขาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้อ่าทำเป็นการสอนเด็กได้ไปในตัว
อืม อ่าแล้วมันก็เป็นเหมือนบันทึกเรื่องราวของยุคนั้น
ใช่ มาสู่เมนูที่สองของเรากันแล้วนะครับผม
ครับผม
อ่าโดยเมนูที่สองของเราในวันนี้ก็จะเป็นของครูชีวันวิสาสะ
ครับผมอืม
อืมกับนิทานอันโด่งดังของเขาที่เด็กๆในยุคปัจจุบันเนี่ยจะน่าจะรู้จักเพราะยุคเราไม่ทันละ
น่าจะทัน อ่าใช่
ใช่เรานานแล้ว
อ่ากับกับชื่อชื่อนิทานเขาชื่อชุดอีเล้งเคงโค้งโอ้โหผม <chuckles> ก่อนจะเรียกได้
แต่ว่า อีเล้งเคงโค้งอืม ใช่กว่าจะเรียกได้
งั้นเราไปดูกับรายการลุยไม่รู้โรยชีวิตวิถีใหม่กันครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ครูชีวัน คือชื่อ <laughs> ชื่อก็ชื่อชีวัน นามสกุลวิสาสะนะแต่ก็เรียกติดปากกันว่าครูชีวัน เพราะว่า ดั้งเดิมเนี่ยก็เป็นครูศิลปะ นะสอนรับราชการอยู่ เก้า ปี หลังจากนั้นก็ลาออกมาทำงานอิสระนะด้วยความชอบที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับเด็กนะแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักเขียน รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สามารถที่จะสื่อสารกับเด็กได้ นะออกแบบการสื่อสารด้วยทักษะวิชาชีพครู การทำงานเรื่องการเขียนหนังสือภาพอย่างจริงๆจังๆนะก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องที่ เป็นที่รู้จักกันดีนะก็คืออีเล้งเค็งโค้ง อีเล้งเค้งโค้งจับแมลงนะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาติ ก็ อีเล้งเค้งโค้งอยากไป อยุธยา นะก็ ก็ต้องพยายามพยายามสร้างเรื่องราวนะให้อีเล้งเค้งโค้งเนี่ยไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆแต่เล่มนี้ก็ยังไม่เชิงสังคม แต่อีเล้งเค้งโค้งที่มีบทบาทในเชิงสังคมเนี่ยมันจะไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือที่ ขายในท้องตลาด <laughs> จะเป็นหนังสือที่ทำขึ้นมาเป็นเป็นพิเศษนะอย่างเช่นอีเล้งเค้งโค้งลุยน้ำท่วม นะอีเล้งเค้งโค้งสู้ภัยแล้งเอ่อเขาเรียกว่า ถือโอกาส ในขณะที่ตัวละครตัวเนี้ยเป็นที่รู้จักนะเราก็นำนำมาให้เขามีบทบาททางสังคมบ้าง นะบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เนี่ยพอตัวละครมันเชื่อมต่อกับผู้อ่านได้แล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นว่าจะต้องบันเทิงอย่างเดียว นะ เรื่องหนักๆก็เอามาสื่อได้แต่ต้องมีการออกแบบการสื่อสารนะโดยเฉพาะสำหรับเด็ก ในมุมของคนทำงานเด็กเนี่ย พอมองสัก ระยะหนึ่งก็รู้สึกเอ๊ะ ทำไมไม่มีไม่มีการออกแบบสื่อสารเรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะคิดแล้วว่าต้องทำนะก็จึงดู คนดูข้อมูลข่าวสารแล้วก็คิดออกแบบว่าจะสื่อสารอะไรบ้าง ก็จึงกลายเป็นอีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิดที่จะต้องให้เด็กเข้าใจ เข้าใจว่าทำไมต้องอยู่บ้าน แล้วอยู่บ้าน นะการดูแลรักษาตัวเองอ่ามันจะมีคำสำคัญอะไรบ้าง ปิดจมูกปิดปากก็คือใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือแล้วก็อะไรล่ะกินอาหารใช้ช้อนของตนเองอันนั้นคือส่วนของเด็กส่วนของเด็กที่เขาจะต้องปฏิบัติตัวให้ได้และทีนี้พอสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นว่าคนหลายหลายหลายหน้าที่นะหลายอาชีพที่แสดงตนออกมาในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือครูชวนก็คิดว่า เหล่านี้เราก็ควรจะ บันทึกเอาไว้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ออกแบบเนี่ยก็คือจะต้องให้เด็กมีส่วนร่วมในการระบายสี เขาก็จะได้จดจ่อ กับภาพนั้นเรื่องก็ยังทบทวนอยู่ในหัวเขาก็จะจดจ่อกับภาพนี้ก็คิดว่าเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในตัวของ เด็กๆเล้งเคงโค้งบอกว่าอะอะอย่าเข้ามาใกล้เล้งคุณฟองก็บอกว่าอืมสองเมตรกว่าแล้วนะเนี่ย ก็จากพฤติกรรมนะที่เราปรับตัวอย่างเคร่งครัดในช่วงโควิดเนี่ยนะเด็กๆก็ทำผู้ใหญ่ก็ทำนะจนกระทั่งเกิดเป็นพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ต้องเคร่งครัดแล้วแต่ว่าเราทำโดยเป็นธรรมชาติเป็นปกติทั้งในตอนนี้แล้วทำต่อไปในอนาคตอย่างที่มีคนบอกว่าเออมันเป็น new normal เราก็จะรู้สึกว่า เราตัดคำว่า new ออกไปได้เลยเพราะนี่มันเป็นพฤติกรรมของเราเป็นพฤติกรรม normal เป็นปกติของเรานะเราก็จะใช้ชีวิตนะอย่างปกติแล้วก็มีความสุขมีคุณภาพ นะทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วย สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับคุณพ่อ นอกเหนือจากทำ แผ่นพับนะในช่วงโควิดนี้แล้วก็ทำหนังสือ อ่าอีเล้งเคียงโค้งอยู่บ้านต้านโควิดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ายังยังไม่พอ <laughs> ยังติดลมนะครูชวนก็มีมีความตั้งใจก่อนหน้านั้นที่จะทำอ่ารายการทาง YouTube ทีนี้ก็จึงฉวย โอกาสจังหวะเนี่ยที่ออกไปไหนไม่ได้ นะก็จึง รื้อค้นเอาสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย นะแล้วก็ มาถ่ายทำง่ายๆในห้องทำงานเป็นรายการอยู่บ้านดูครูชีวัน
ต่อยอดจากเมนูแรกนะผมว่า เพราะว่าเมนูแรกมันเป็นภาพประกอบ แล้วก็เล่าเรื่องผ่านภาพ เมนูที่สองเริ่มเป็นนิทานขึ้นมาละ
มันเหมือนการ์ตูนเลยอะ
ใช่เป็น feel การ์ตูนเลยนะ
จริงๆก็คือการ์ตูนภาพประกอบเหมือนกันแหละภาพประกอบนิทาน
ใช่ภาพใช่อันนี้ก็คือนิทาน ซึ่ง น่ารักมากจริงๆผมชอบ
ใช่ลายลายเส้นเป็นการ์ตูนไปแล้ว <chuckles> ผม
ใช่ลายเส้นดีดีมากเลยผมว่า
เออน่ารัก
ไปขายแบบต่างประเทศผมว่ายังมีถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นแล้วผมว่าคนชอบนะ
เนอะ
เนื้อหาของอีเล้งเค้งโค้งมันเป็นนิทานชุดที่ถูกแต่งขึ้นขึ้นใหม่
ทันยุคทันสมัยใช่ไหมครับ
ดังนั้น ใช่ใช่เลยอันนี้คือจุดจุดแข็งของเขาคือเนื้อเรื่องมันไม่ดูเชยมันทันยุคทันสมัยซึ่งแบบเด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่ามันมันเหมือนว่าทันอะเราทันกับเหตุการณ์นี้หรือเราทันกับเรื่องนี้หรือมันเป็น
อืม อืม อื ม ไม่ได้เอาเรื่องเก่ามาเล่าไม่ใช่แบบสุดสาครนิทานพื้นบ้านอะไรเงี้ยคือแบบ
อาใช่ๆ ใช่ๆๆ
เล่ายุคปัจจุบัน
ความรู้ที่เราได้จากเอ่อชุดนิทานเมื่อกี้นะครับก็
ครับ
มันจะมีความรู้ตรงที่เราต้องวางแผนก่อนสมมุติเรามีองค์ความรู้อันหนึ่ง
อืม
เรื่องหนึ่งแต่เรา
อยากจะเล่าเรื่องอะไร
ใช่แต่เรามีโจทย์ว่าเราสามารถอธิบายเรื่องเนี้ยด้วยรูปเดียวหรือสองรูปไม่เพราะว่าเป็นภาพประกอบนิทานนะหรือนิทานรูปมันจะไม่เยอะเหมือนการ์ตูนที่แบบโอ้โฮอธิบายเป็นฉากๆๆๆๆๆเลยแต่นี่เรามีแค่หน้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยไม่กี่รูป เราต้องแบบคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะวาดรูปอะไรดีเราวาดส่วนที่สำคัญที่สุดไปเลยไหมหรือว่าจุดเริ่มกับจุดจบอะไรอย่างงี้อา
อืม ก็มีต้องวางแบบว่าวางเหมือน
ใช่วางวางองค์ประกอบดีๆใช่
มีหน้าขวาก็จะเป็นรูปซ้ายก็จะเป็นนิทานที่เป็น่คำพูดครับ
ใช เราต้องวาดอย่างงี้แล้วซึ่ง คนทำนี่ต้องเก่งมากจริงๆเพราะว่าถ้าถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ยมันจะดูไม่เข้าใจ
อืม
<chuckles> มันจะดูงงว่าฮะอะไรแล้วยิ่งการเป็นนิทานภาพหรือเป็นการ์ตูนก็ตามวิธีการวางแผนแบบว่าสมมุติถ้าเป็นการ์ตูนใช่ไหมมันจะเป็นช่องโดยที่มันจะไม่ได้เป็นแค่ช่องยาวๆปื๊ดๆๆเรียงไปอย่างงี้
อืม
มันจะมีช่องเล็กช่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดว่าคนดูหลักการมองของเขาเขาจะ
ลำดับการมองใช่ไหม
ใช่ลำดับการมองเขาจะมองไปทางไหนก่อนเขาจะมองอันไหนหลังเราต้องวางแผนดีๆว่าให้มัน
อืม
smooth ตามที่เราต้องให้เขาอ่านตามที่เราแต่งให้ได้ว่าเราจะอยากให้เขามองอันนี้ก่อนอันนี้หลังอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเหมือนการ์ตูนไทยก็เราคนไทยก็อ่านจากซ้ายไปขวา
อ่าคนญี่ปุ่นอ่านจากขวาไปซ้ายอาใช่
ขวาไปซ้ายอ่าอย่างเงี้ยจะเห็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่แบบว่าเฮ้ยวางเรียงกันคนละฝั่งของเรา
ใช่ ใช่ดังนั้นวิธีการวางก็เราต้องอืมเอาไปคิดด้วยนะว่าเราเวลาเราจะ วางองค์ประกอบยังไงเนี่ย การมองเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
เพื่อสื่อสารให้คนอ่านเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม มาถึงเมนูที่สามของเราของวันนี้
ใช่ ก็จะเป็นเมนูที่ต่อยอดมาจากเมนูที่แล้วอีกก็คือวันเนี้ยเกี่ยวกับการเล่าเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ เราจะต่อกันทุกเมนูเลยเนาะ
ใช่ คือต่อยอดมาด้วยความที่เหมือนชุบแป้งทอดอะชุบไปอีกชุบไปอีกชุบไปอีก
<chuckles> <laughs>
อันแรกก็จะเป็นรูปเดียวเล่าเรื่องอันที่สองเป็นชุดรูปชุดนิทานอ่ะเพื่อเล่าเรื่องเป็นนิทานอันที่สามเพิ่มขึ้นมาใช่เป็นภาพขยับขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่อง
อ่า อ่า เป็น Animation เลย แต่ว่าที่เรากำลังจะพาไปดูเนี่ยเป็น Animation ทู ดี ก็คือการวาดทีละเฟรมทีละเฟรม
อืม อืม
จริงๆก็วินาทีหนึ่งถ้าทั่วๆไป มันจะใช้ สิบสอง เฟรมหรือจริงๆคือ ยี่สิบสี่ เฟรมแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบล่นลงมาได้
อืม ร่นลงมาได้
อ่าแต่ว่าพอเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันคอมพิวเตอร์มันช่วยสร้าง in between ให้เนาะอาจจะง่ายขึ้นแต่ว่าจริงๆสิ่งที่มันน่าสนใจเหนืออื่นใดก็คือตัวเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ
อา ใช่ครับผม
งั้นเราไปดูรายการลานการ์ตูนกับการ์ตูนเรื่อง Closed Door
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
อืม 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 ฮะ
ก็เป็นในเรื่องที่แบบแฟนตาซี
อืมเป็นกึ่ง
อืม
surreal หน่อย
นะจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับกระตุกพวกเราเหมือนกันเนาะคนที่อายุ ประมาณหนึ่งแล้วก็แบบใช่พอทำงานระดับหนึ่ง
ๆอ่าเป็นวัยทำงานวัยทำงานที่เขาจะเปรียบเหมือนตัวสัตว์ประหลาดอันนั้นมันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งบางทีการทำงานหาเงินทำให้บางทีเราก็หลงลืมความฝันตั้งต้นของเราไปว่าเราเราความจริงเราต้องการอะไรทำอะไรกันแน่
อืม ก็คือเป็นความคิดของของน้องๆเขาที่ท
ใช่ครับ
ี่ทำการ์ตูนเรื่องนี้ขึ้นมาคือเพื่อจะให้กระตุก
อ่าความคิดนิดนึงว่า
กระตุกความคิดนิดนึงว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยกับสิ่งที่เราอยากทำเนี่ย
อืม อืมมันคืออะไรกันแน่
มันมันมันไปด้วยกันหรือเปล่าบางทีมันขัดแย้งกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวงาน
ใช่
production
อืม
เอ่อก็ก็เอาง่ายๆคืองานนี้ก็เป็นงาน ทู ดี เนาะ
อืม
เราอาจจะเห็นว่าลายเส้นที่เขาลดลดทอนรายละเอียดมาให้ดูง่ายขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นภาพที่เป็นภาพนิ่งผมเชื่อว่าน้องคนนี้
อืม
เขาวาดภาพสวย
อืม
ในในภาพนิ่งที่เป็นที่เป็นองค์ประกอบ
อ่าใช่ใช่ที่เป็นองค์ประกอบในรูปอ่าน่ารักมีลายเส้นที่น่ารักอะไรเงี้ย
ในเรื่องนั้นนะดูลงสีสวยมากเลย ใช่แต่พอมาทำเป็นการ์ตูน ทู ดี เนี่ยอาจจะต้อง
ทู ดี ที่ต้องขยับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะต้องวาดหลายรูปมากเพราะฉะนั้นก็ต้องลดท่อนรายละเอียดลงเพราะถ้าเกิดมีรายละเอียดยิ่งมากขึ้นเนี่ยวาดรูปต่อรูปเนี่ยอาจจะอาจจะคลาดเคลื่อนเยอะแต่ก็ผสมเทคโนโลยีแหละครับก็เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ก็ช่วยได้เยอะแต่แต่ก็ถือว่าน้องเขาพยายามตั้งโจทย์แล้วก็
ใช อืม อืม โอ้โห อืม ใช่ช่วยได้เยอะ
execute เนาะคือทำออกมาได้ได้ตอบโจทย์มีมีสไตล์
อ่า อ่าพยายามตีโจทย์ให้แตกอ่ะ
ครับเพราะไอ้ที่บอกว่ามีสไตล์เนี่ยเพราะว่ารูปแบบที่เขา ตอนที่เขาไปอยู่ในความฝันที่แบบมีสีฝีแปรงลายลาย
อ่าเป็นเป็นลายเส้นลายเส้นเหมือนของสีชอล์กที่มีความไม่
อ่า
smooth กันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆเราเราสองคนชอบนะ
ใช่ใช่เราผมว่าลายเส้นตรงนั้นอ่ะสวยเลย
เออ อ่าคุณดูมีมีสไตล์
ใช่แต่เข้าใจว่าถ้าจะใช้ลายเส้นอันนั้นทั้งเรื่องไปเลยมันก็ดูยากนะไม่งั้นเส้นมันจะขยุกขยุยตลอดเวลาเพราะมันต้องเป็นภาพซ้อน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 กัน
อืม อ่า แต่เขาพยายามจะเล่าว่าตอนนั้นน่ะเป็นสิ่งที่มันอยู่ในความคิดเขาในความฝันเขา
อ่า ในความคิดใช่ เป็นภาพในจินตนาการก็จะเป็นลายเส้นแบบนึงภาพ
อืม
ในเนี่ยแล้วเรื่องโทนสีก็มีมีส่วนในการเล่าเรื่องอันนี้เหมือนกัน
อืม
ช่วงที่สีสันในความฝันมันก็จะเป็นสีสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาช่วงในตอนที่ตัว
อืม
character ตัวพระเอกนะกำลังทำงานหรือว่าน่าเบื่อหรืออะไรสีมันก็จะดูหม่นๆเป็นโทนร้อนที่เรานำเสนอมาสามเมนูมันก็คือการเล่าเรื่องนะการเล่าเรื่องชนิดหนึ่งโดยใช้ศิลปะเนี่ยแหละ
อืม ใช่ครับ
มีตั้งแต่ภาพภาพนิ่งมีตั้งแต่ภาพ ทู ดี เป็นภาพนิทานแล้วก็เป็น
เป็นการ์ตูนอ่านิทาน
Animation อะไรเงี้ย
ใช่ครับอืม
ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เหมือน element หนึ่งเนอะที่เราหยิบยกมาใช้ในการเล่าเรื่องซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ศิลปะก็ได้เป็นอย่างอื่นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนทำให้เนื้อเรื่องที่เราอยากเล่าเนี่ยมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นทำให้เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะไม่ใช่ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ครับคือหอยทากที่ผ่านรถผมไปเมื่อเช้าเนี่ยพอมันกระดึบกระดึบไปแล้วพอมันถึงฟุตบาทแล้วเนี่ยตอนนั้นที่สุนัขวิ่งออกไปเนี่ย
หอยทาก หอยทากอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับหอยทากมันยังไม่ไปอีกครับเนี่ย
ยังไม่ไปเพราะมันถึงฟุตบาทพอดียัง
ตอนตอนนี้ยังอยู่ไหม
มันไปแล้วแต่ตอนที่ก่อนจะไปนะครับตอนมันตอนมันขึ้นฟุตบาทเนี่ยมันล้มประมาณสองทีแต่ละครั้งที่มันล้มไปเนี่ยมันก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วมันก็กลับขึ้นมาแล้วมันก็ไปต่อไปต่อไปต่อแล้วกำลังจะขึ้น
แล้ว งั้นงั้นเดี๋ยวครับไปดูกันเลยดีกว่าครับไปดูหอยทากก่อนไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเสิร์ฟเมนูอะไรให้น้องๆเราติดตามดูนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน สวัสดีครับ
แล้วพอมันขึ้นไปตรงฟุตบาทนะฟุตบาทตรงมีไฟแดงไฟเขียว
แล้ววันนี้เราจะไม่พูดว่ารายการอาร์ตคาเฟ่อะไรอย่างงี้เหรอ
อ๋ออาคาเฟ่ ไป
ครับเจอกันครับบ๊ายบาย